ขอต้อนรับเข้าสู่การเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน อี พี ห้า ของผมนะครับ สวัสดีทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันหรือเปล่า แม่หายหน้าหายตาไปนานเลย เอาเป็นว่าวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยนรกครับผม แล้วก็จะพาทุกคนไปสร้างโปรเจกต์ใหญ่ครับ ตอนท้ายคลิปมีโปรเจกต์ใหญ่ให้ดูนะครับ ดูให้จบคลิปนะ จะได้รู้ว่าโปรเจกต์อะไร อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอสร้างประตูนรกก่อนแล้วค่อยไปลุยกัน ผมจะมา spoil ก่อนว่าผมเกือบตาย และอีกอย่างนะ ผมบอกเลยว่าลุ้นมากเลยการลงนรกครั้งเนี้ย ผมไม่เคยลุ้นขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ ไปครับ คำเตือนสำหรับคนที่มองไม่เห็นนะครับ กรุณาเปิดแสงโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เราจะได้มองเห็น ไป ไปลุยนรกกัน แล้วผมก็ได้เข้ามาสู่นรกแล้วนะครับ ผมได้มาเกิดในป่าไม้แดงครับ ป่าไม้ที่อันตรายที่สุดเลย ผมไม่อยากเจอป่าไม้เนี่ย ผมอยากเจอป่าไม้เขียว มันจะได้แบบปลอดภัยกว่า อู้ทำไมหน้าตาน่ากลัวจังอะ ผมลงนรกครั้งเนี้ย ผมจะไปหาอุปกรณ์มาไว้ทำโปรเจกต์ใหญ่นะครับ แล้วก็จะไปหา Nether Fortress ด้วย เพราะว่าผมอยากสำรวจครับว่าจะเป็นยังไง
จะว่าไปบรรยากาศมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แล้วประเด็นคือมาคนเดียวด้วยไง เดี๋ยวขอสำรวจก่อน แล้วก็ เอ้ย อะไรเตี้ย อะไร เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ตกใจ เข้าหลังอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ เมื่อกี้ผมตกใจมากเลย ผมโดนไอ้หมูบ้าเมื่อกี้เข้าหลังอะ แล้วพอผมสำรวจไปแล้วผมก็เดินมาเจอกับ Nether Fortress ครับ
อ้าว ไหนดูซิว่าใครมา <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ Nether Fortress ข้ารอเจ้ามาเวลาเกือบสามสิบวัน ในที่สุดเจ้าก็มาหาข้า เอาล่ะ ไม่พูดมากทำเพลง วางอาวุธลงซะ และยอมมาเป็นทาสรับใช้ข้าซะดีๆ ไม่เช่นนั้น เจ้าจะไม่สามารถกลับไปโลกของเจ้าได้อีก
ไอตัวนั้นมันพูดบ้าอะไรอ่ะ จะให้ผมวางอาวุธเหรอ โห คิดผิดแล้ว มาเลย
ใช่ครับ พอผมเดินมาเรื่อยๆก็มีคนรอต้อนรับผมครับ แล้วมันก็ส่งแมกมามาต้อนรับผม ไอ้ตัวนั้นมันบอกว่ามันให้ผมวางอาวุธลงแล้วไปเป็นทาสรับใช้มัน โอ้โห คิดผิดแล้วครับ
และนี่มันอะไร ทำไมมันแยกร่างได้ แล้วมันตีเราได้วะเนี่ย โอ้โห แล้วตัวเล็กมากเลย ตีไม่โดนด้วย มา อะไร ให้วางอาวุธเหรอ มานี่เลย
ผมยอมไม่ได้จริงๆครับ มันบอกให้ผมวางอาวุธลงอ่ะ ไม่มีใครยอมหรอกครับ ศักดิ์ศรีใครก็มีครับ ผมจะเข้าไปยึดปราสาทมัน
แกกล้าดียังไงบอกให้ฉันวางอาวุธ ฮะ เฮ้ย อะไรวิ่งมาทำไม โอ้โห อย่ามานะ ธนูในมือฉันนี่แรงนะ power สามนะเว้ย
แล้วหลังจากที่ผมยิงใส่มันอยู่ฝ่ายเดียว สงครามก็เกิดขึ้นครับ มันได้ยิงลูกไฟมาใส่ผมครับ ผมก็ตัดสินใจถอยออกก่อน เพราะว่าถ้าผมอยู่ต่อ มี มีหวังโดนไฟลวกตายครับ
ทำไมแรงแบบเนี้ย โอ้โห เล่นไม่แฟร์เนี่ย เล่นลูกไฟเนี่ย ใครยิงเมื่อกี้แกใช่ไหม มานี่เลย ขอยิงคืนมั่ง โอ้โห เล่นแรงชิบหายเลย
ผมว่านะถ้ายังเป็นแบบเนี้ยผมว่าเราไม่น่าจะไหวสงครามเนี่ยครับ ผมเลยตัดสินใจว่าจะเดินเข้าไปใกล้ๆอีกครับ
แกแน่จริงแกก็ลงมาดิ แกจะเออเออเดี๋ยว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 โอ้โหเล่นยิงลูกไฟอย่างนี้เลยเหรออ๋อไม่ไหวไม่ไหวอ๋อขอถอยตั้งหลักก่อนโอ้เจ็บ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 
ใช่ครับ พอผมเดินไปใกล้ๆมันก็เริ่มทำการโจมตีผมแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวลงมาจริงเหรอเนี่ยอ๋อเจ็บโอ้โหยิงลูกไฟแบบนี้เลยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ผมไม่ไหวจริงๆครับ ผมขอถอยมาตั้งหลักก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปใหม่ รอบเนี้ยผมจะเดินไปเลยครับ ผมจะไม่ต่อสู้กับมันละ
เอาละจะไม่ทนละรอบนี้จะเข้าประชิดละไม่ไหวไม่ไหวต่อสู้แบบนี้ต่อมีหวังแพ้อะขอเดินประชิดก่อน โอ้จะตายได้นะมึงโอ้โห เอาไปไปขอขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นทางไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเบรกก็เกิดมาอีกรอบหรอก ทำไมบรรยากาศมันหลอนๆยังไงไม่รู้อะ
คือถ้าเรายังต่อสู้เหมือนเดิมผมว่ายังไงเราก็แพ้มันครับ ผมเลยตัดสินใจจะวิ่งขึ้นไปเลย ผมจะขึ้นไปยึดปราสาทมัน
ไม่ไหวแล้วโว้ยอยู่ที่เดิมยังไงก็แพ้อะเดี๋ยวขอขึ้นทางนี้แหละ น่าจะเอาขึ้นตรงนี้แหละโอเคต่อบล็อกขึ้นแล้วกัน
แล้วผมก็ขึ้นมาบนปราสาทจนสำเร็จครับ ผมก็ขึ้นมาแล้วผมก็โดนต้อนรับเลยครับ
โอ้โหแกยังจะตามฉันมาอีกเหรอเจ้าแก๊ส มานี่เลย
แล้วระหว่างที่ผมโจมตีแก๊สอยู่ ผมก็โดนเข้าหลัง
เอออะไรเนี่ยเข้าหลังโอ้โหโดนอีกแล้วอ๋อไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหแกอีกแล้วเหรอ เข้าหลังฉันอีกแล้วโอ้โหนี่แกชอบประตูหลังเหรอเฮ้ย ใจเย็นนะเว้ย เฮ้ยใจเย็นน้องแก๊สใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหนี่กะจะเล่นเผาพี่เหมือนกันเหรอเนี่ย
แล้วผมก็ตัดสินใจจะลงไปข้างล่างครับ เพราะว่าอยู่ด้านบนมันมันเจอเบสเยอะครับ ผมก็เดินหาทางลงครับ แล้วผมก็ไปเจอทางลงด้านนี้ครับ
อ๋อไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหขอลงข้างล่างก่อนเออแล้วทำไมก็โดดดีแล้วนี่
แล้วพอผมเข้าไปในปราสาทผมก็โดนต้อนรับจาก Wither Skeleton ครับ
ใจเย็นนะ Wither ฉันเกลียดแกแกตีฉันแล้วเลือดฉันติดพิษอ่ะ อะไรนี่มันจุดเกิดของพวกแกเหรอทำไมแกเยอะจังอะ Wither โอเคแล้วก็ Blaze ด้วยเหรอ
ใช่ครับ พอผมเคลียร์ Blaze เสร็จกับ Wither เสร็จผมก็ตัดสินใจไปทุบกรง spawner ออกครับ
โอเคต่อไปก็จะไม่มีพวกแกแล้ว พวกแกนี่เกิดมาได้เรื่อยๆเลยนะขนาดฉันทุบกรง spawner ทิ้งแล้วก็ยังเกิดมาได้อะโอ้โห เออ หมดสักที โอ้โห กว่าจะหมด เดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมจะลงไปชั้นล่างครับ เพราะว่าชั้นเนี้ยมันน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ อีกอย่างมันมีแค่เบสครับ ผมรำคาญเบสมากเลย เดี๋ยวผมจะรีบตามหาเห็ดและรีบกลับเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ย เพราะว่าสงครามไม่จบไม่สิ้นสักทีอะ
ทางลงไปชั้นล่างอยู่ไหนอ่ะทำไมไม่เจอเอ้ยอะไรอ่ะเออ Wither ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นโอ้โห เข้าหลังอีกแล้วเหรอ มา มานี่เลย อีกตัวมานี่โอ้โหจะแอบทำไมแอบทำไมมา มานี่เลย
ใช่แล้วครับ ผมโดนข้อหลังจาก Wither อะ เกือบตาย ดีนะที่มีโล่อะ เดี๋ยวลงไปชั้นล่างก่อน
หวังว่าจะไม่เจอ Wither อีกนะครับ โอ้โหสองตัวเลยเหรอ โอ้ยสองตัวก็พอไหว โอ้โหเบสใจเย็น เอาทีละตัว เบสเบสอย่าพึ่งเบส เดี๋ยวพี่ขอสู้ Wither ก่อนนะน้อง โอ้โห มาทีละตัวดิ เออ มาเบสทีนี้เหลือเราสองคนละ ยิงลูกไฟเหรอ ยิงแต่พี่เหรอลูกไฟอ่ะ พี่ไม่กลัวหรอ ถ้าอยู่ด้านบนอ่ะกลัว
แล้วพอผมลงมาชั้นล่างผมก็มาเจอกับ Wither สองตัวรอต้อนรับผม เกือบผมตายอะ เลือดเหลือสี่หัวใจอะ
โอ้โหเบส แบบนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โหสองตัวอีกแล้วนะ เข้าทีละตัว อย่ามาแบบนี้ โอ้โห มา ธนูพี่แม่นนะเว้ย power สามเลยนะเว้ย เดี๋ยวขอพักรบก่อน คงไม่มีอะไรแล้วนะ ขอดูกล่องว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ โอ้ยไม่ให้พักเลย ขอพักหายใจก่อน จะให้พี่บู๊ตลอดเวลาเลยก็ไม่ได้นะเว้ย มีใครไหมจ๊ะเอ โอ้โห เบสตัวเดียว ไม่กลัวหรอกแค่ตัวเดียว อยู่ด้านบนน่ะกลัว อยู่ด้านล่างนี่ไม่กลัวแล้ว ท่าตายน่ารักมากเลยนะ มีอะไรมั่งกล่องเนี้ย Nether wart โอเค ก็ถือว่าได้ ดีกว่าไม่ได้ แล้วเห็ดอยู่ไหนทำไมหาเห็ดไม่เจอเลยวะ กล่องนี้มีเหล็กก็ดีกว่าหาไม่ได้ เดี๋ยวขอเดินไปข้างล่างก่อนมีอะไร ปุ๊บ ปุ๊บ อ๋อ Wither อ๋อมานี่เลย มา ตัวเดียวมา สู้กันหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ย มา ตัวต่อตัวเลยมาเนี่ย ใครจะไหว ไม่ได้กินพี่หรอก พี่ชุบกรอบเพชรนะเว้ย อ่า อันนี้เคยไปยัง น่าเคยแล้ว อ่า น่าจะฝั่งนี้โอเค นี่ไงเจอเห็ดแล้ว โอ้โห สวย โอเค จะได้กลับบ้านสักที
แล้วพอผมสำรวจเรื่อยๆผมก็มาเจอเห็ดจนได้ครับ ก็โอเคถือว่าหาไม่ยากนะครับ ก็เกือบตายอะครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับแล้วกันครับ
ไปทางไหนต่อ ทางนี้ปะ ทางนี้ยังไม่เคยไปใช่ไหม งั้นเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน ทำไมมืดจัง มา อ้อ มีอะไรกล่องเนี้ย เฮ้ยเพชร โอ้โห สี่ก้อนเลย โอเค ดีเยี่ยม ดีเยี่ยม
แล้วจังหวะที่ทำให้ผมเกือบตายก็มาถึงครับ
โอ้เกือบตาย โอ้โหตกใจมาสองโอเบสเจนเจนเบสไม่เอา อย่ายิงลูกไฟมานะอย่าไม่ ไม่ ไม่ตาย ต้องไม่ตาย โอเค เกือบตายเหลือครึ่งหัวใจ โอ้ พระเจ้า
พอแล้วครับ ผมไม่อยู่แล้ว ผมจะกลับบ้านครับ โอ้โห เกือบตายเมื่อกี้ ผมขอกลับบ้านก่อน ผมไม่ไหวจริงๆครับ
อ๋อ เดี๋ยวกลับบ้านไปนอนก่อนไม่ไหวไม่ไหว โอ้ ขึ้นนอนก่อน นี่ฝันไปใช่ไหมเนี่ย เกือบตายเมื่อกี้ ผมไม่น่าโลภเลย โอ้ยเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่าที่ผมพาไปสำรวจนรกครับ เป็นยังไงบ้าง มีใครชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครที่ดูมันจะถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็อย่าลืมกดให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็จะได้หายขวัญเสียเมื่อกี้ที่ผมเกือบตายครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ ถึงเวลาเราจะสร้างโปรเจกต์กันแล้วครับ เดี๋ยวผมขอไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเจอกันตอนที่ผมหาอุปกรณ์เสร็จเลยแล้วกันครับ ผมจะหาอุปกรณ์ก็คือหนึ่งครับ ผมจะหาเป็นพวกโคมไฟครับ โคมไฟในที่นี้ก็คือโคมไฟที่เป็นเหมือนดอกไฟอ่ะ ที่เป็นบล็อกดอกไฟครับ แล้วก็จะไปหา อ่า มันเหมือนจะเป็นพวกโซลาร์เซลล์หรือเปล่าที่มันเวลาแบบตอนเช้าแล้วมันจะปิดอ่ะ แล้วตอนกลางคืนแล้วมันจะเปิดอะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาก่อน แล้วค่อยไปเจอกันตอนนั้นครับ หลังจากที่ผมหาอุปกรณ์เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาทำฟาร์ม creeper ก่อนครับ เพราะว่า creeper ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ครับ ฟาร์ม creeper ในที่นี้ก็คือฟาร์ม ผมจะใช้ฟาร์มใน Add-on เอ็กซ์ พี Storage นะครับ ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วค่อยไปดูก็ได้ครับ มา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนทำว่าทำยังไงครับ เพราะว่ามันมีในหนังสืออยู่ครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าฟาร์มของเราครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือฟาร์ม ผมจะทำเป็นฟาร์ม creeper นะ เดี๋ยวผมจะขอฟาร์ม creeper ก่อนสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วเราค่อยไปเจอกันตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยละกันครับ และนี่ก็คือโปรเจกต์ของเราที่เราจะทำวันนี้ครับ อ่ะ มาดูกันว่าผมหาอุปกรณ์ได้เยอะแค่ไหน เห็นไหมครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ผมจะสร้างทั้งหมดวันนี้ครับ ระหว่างการสร้างผมจะให้ทุกคนดูไป timelapse สักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ แล้วค่อยตัดเพราะว่ามันน่าจะใช้เวลาในการสร้างนานมากครับกว่าจะเสร็จ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ดู timelapse แป๊บเดียวแล้วกันครับ แล้วโปรเจกต์ของเราก็เดินทางมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เลยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมขอทำให้มันเสร็จเลยละกัน เพราะว่าอีกครึ่งที่เหลือเนี่ย ก็แค่วางระบบ redstone เดี๋ยวผมขอทำให้เสร็จเลยละกัน เดี๋ยวเราค่อยไปเจอตอนที่ทำเสร็จครับ นี่คือหน้าตาของโปรเจกต์เราได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยครับ ระบบ redstone ทั้งหมดที่ผมทำ นี่ครับ เดี๋ยวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมขอทำอีกรอบนะครับ ให้มันเสร็จเลยละกัน เดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนที่ทำเสร็จครับ ผมให้ดูเฉยๆว่าด้านบนผมทำอะไรบ้าง แล้วโปรเจกต์ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม มีใครเดาได้แล้วหรือยังว่าผมทำอะไร ผมทำป้ายอะไรขึ้นมา ใช่แล้วครับ หนึ่งร้อย ซับสไครบ์ ครับผม ปรบมือครับ อ๋อ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามผมและก็ชอบในผลงานผม ถ้าใครชอบอีกก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ เอาเป็นว่าเรามาฉลองพร้อมกันครับ
อ่ะ มาเตรียมฉลองกันครับ เรามานับพร้อมๆกันนะครับผม ถ้า พร้อมแล้วก็เรามาฉลองหนึ่งร้อย Subscribe กันครับ หนึ่ง สอง สาม กราบขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามผมตั้งแต่ผู้ติดตามผมหลักสิบจนถึงหลักร้อย เอาล่ะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปของผมหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาล่ะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ